ครับก็ขอสวัสดีครับผมชื่อกำนันอุดมสมพันธ์ครับอยู่หมู่บ้านบ้านหลวงตำบลหลวงคออำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่มาวันนี้ก็คือมาที่สวนลำไยของผมเองครับ ช่วงนี้กำลังเตรียมต้นหลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วก็ให้ปุ๋ยน้ำทางใบเตรียมต้นเตรียมพร้อมก่อนจะออกดอก สำหรับที่ผมจับอยู่นี่ครับคือเป็นปุ๋ยน้ำของบริษัทโปรเจกต์ฟิลนาเซอร์เอ็นโฟกัสตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยน้ำที่เอามาใช้กับลำไยครับเป็นปุ๋ยสูตร สิบสอง เก้า ห้า นะครับลำไยก็ใบจะหนาใบกว้างสมบูรณ์ครับใบมันเมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับมาลำไยก็ใบนิดเดียว คิดว่าปีนี้คงจะออกลูกดกเพราะว่าได้ใช้ตัวนี้แล้วเห็นผลทันตานะฮะใช้มาสอง สาม สี่รอบก่อนจะออกดอกนะครับอันนี้ก็ก็ใช้มาตลอด สามสี่ ปีแล้วครับตั้งแต่มาใช้ตัวนี้ทำให้ผลผลิตดีขึ้นมากเลย